เฮ็ดป่นปลาดุกครับผมมื้อนี้ ป่นปลาดุกกิน กับตำบักหุ่งทอดปลาครับ จีหัวหอมพริกกระเทียมครับ ตำป่นแซ่บๆกินแลง ทอดปลาครับพี่น้อง กินกับตำบักหุ่งครับผม น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง โอ้ เป็นแต่แซ่บคัก เติมน้ำปลาจักหน่อยครับพี่น้อง หมดใส่หลายครับผม โอ้ขาดบ่ได้เด้อนี่พี่น้องเด้อ ผงนัว พอดีแซ่บครับผม มื้อนี้หอมบ่มีครับพี่น้อง ติดฝนฝนตกครับผม ได้หอม ใส่ กับผักแพรวครับผม มื้อนี้ ป่นไปใส่ใส่ผักแพรวมื้อนี้ ได้ผักชีมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง โอ้หอมผักแพรว กุ้งเต้นก็อีกคักนะพี่น้อง โอ้ โอ้สำนีก็แซ่บแล้วครับผม นี่ครับป่นมาใส่กันแล้วแล้วครับผม ครับผมป่นเพิ่นใช้กันแล้วแล้วครับผม โอ้ป่นปลาดุก ใส่ผักแพรวโอ้หอมคักขนาดพี่น้อง มามากินข้าวนำกันครับผม ทอดปลากันแล้วแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะตำมะฮุ่งครับผม เดี๋ยวไปใช้ตำมะฮุ่งก่อนครับผม ตำมะฮุ่งครับผม พริกแห้งพี่น้อง ใส่หมดเลย เผ็ดๆเลยครับมื้อนี้ ผสมพริก สดจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ฝนก็สิมาเนี่ยตำแนวบ่น้อบาดนี้ ฝนไล่ฝนไล่พี่น้อง น้ำตาล สองซ้อนพี่น้อง กันกระเด็นแทนเกลือครับผม ตำแบบฟ้าวๆพี่น้องฝนมา มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้วพี่น้อง กะล้วนๆครับผม กองเลยครับ โอ้ ปลาแดกสองรสพี่น้องนัวคักบัด โอ้ขาดบ่ได้พี่น้องผงนัว แบบพี่น้อง มามามาแซ่บๆนำกันครับผม อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ชิมสองรอบเลยพี่น้อง
แน่นะด้า
ครับผมแล้วแล้วครับพี่น้อง ตำบักหุ่งครับผม มามาครับพี่น้องมากินข้าวนำพ่อใช้กับเมตั้มครับผม นี่ก็แล้วรวมนะครับผม ตำบักหุ่งนะครับ ทอดปลา ป่นนะครับมื้อนี้ กินข้าวมามาครับพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆครับผม โอ้ตำบักหุ่งก็เป็นแต่แซ่บครับพี่น้อง
ซอยนมถั่วเหลืองผสมเนื้อข้าวโพดอร่อย
ครับผมคลิปนี้ครับพ่อใช้ก็ขอจบคลิปครับผม
สตอรี่จากเทสโก้โลตัส
ฝากกด ซับสไครบ์ นะครับผมกดกระดิ่งนะครับผม คอมเมนต์นะครับผมเตียติชมมาได้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไล่เด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ครับพ่อใช้ก็ขอสวัสดีครับผม